เพิ่งจะกลับมาทำเกษตรเนี่ยก็เพราะว่าไปเห็นคนที่ป่วยเยอะมากเพื่อนญาติพี่น้องก็ป่วย เป็นมะเร็งเป็นอะไรกันก็คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอาหาร นะก็เลยอยากคือพยายามหลังจากนั้นมาเราก็พยายามหาของที่มีประโยชน์กินซื้อข้าวอินทรีย์ข้าวกล้อง มากินก็เลยคุยกับแฟนแฟนก็เป็นคนที่เนี่ย ดั้งเดิมเป็นคนที่ หมู่บ้านนี้เลย มีนาอยู่ให้เขาเช่า20ไร่ปีละ 20,000 ก็เลยคิดว่าทำไมเราต้องซื้อข้าวเขาเรากลับมาทำกันเองดีไหม มาปลูกข้าวกินเองแต่จริงๆเราก็มีธุรกิจอย่างอื่นอยู่แล้วก็มาทำปลูกข้าวเป็นคิดว่าจะเป็นงานอดิเรกก่อนทีนี้มันชอบ ก็เลยมาปลูกผักปลูกอย่างอื่นด้วย ก็เลยปรับพื้นที่ปรับอะไร ให้มันมีหลากหลาย ความเป็นเกษตรผสมผสาน นะครับคือเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่ารักสุขภาพถึงมาทำเกษตรอินทรีย์แล้วพอเอิญมาได้รู้จักกับ ทางแรกๆเลยที่ก็ทำ PGS Organic โดยมีพี่เลี้ยงก็คือสถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายนะครับก็จัดอบรมที่ พัฒนาที่ดินเชียงราย สนใจก็เลยสมัครเข้าไป เมื่อปี 2561 นะครับเป็นรุ่นที่ 2 เริ่มเข้าไปแล้วใหม่ๆก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่า PGS คืออะไรนะครับพอเข้าไปเข้ามาแล้วก็เริ่มชอบเข้าใจ ว่า PGS Organic เชียงรายเนี่ย มีประโยชน์กับเกษตรกรบ้านเรามาก PGS คืออะไรไม่ใช่ใบรับรองมาตรฐานแต่เป็นระบบการมีส่วนร่วมนะครับ เป็นระบบที่เราต้อง มีการ ทำอะไรด้วยกันกิจกรรมด้วยกันนะครับช่วยเหลือกันผมมองว่า PGS เนี่ยคือทางรอด ของเกษตรกรที่ทำอินทรีย์รายย่อยนะครับเพราะว่า มันเป็นความเชื่อมั่นที่ลูกค้า จะซื้อผลผลิตของเรานะครับ เพราะฉะนั้น PGS Organic ก็คือทางรอดของเกษตรกรที่ทำอินทรีย์ รายย่อยของบ้านเรานะครับ
จุดเริ่มต้นของการทำขนมก็คือ เราต้องการเพิ่มราคาให้กับผลผลิตวัตถุดิบของเราค่ะ เนื่องจากว่าการปลูกอินทรีย์ทุกอย่างที่เราเอามาแปรรูปเนี่ยจะเป็นกล้วยฟักทองหรือว่าแตงไทยเนี่ยผลผลิตมันได้ไม่ได้เยอะมากนะคะ เนื่องจากด้วยความทำอินทรีย์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เต็มที่ว่าจะได้ตามความต้องการของตลาดทีนี้ราคาก็ไม่ได้สูงมาก เมื่อราคาไม่สูงมากเราก็ต้องการแปรรูปเพื่อเพิ่มรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มราคาขึ้นมาจากปกติอย่างกล้วยอย่างเงี้ยค่ะหวีนึงถ้าเราขายแค่กล้วยเนี่ยหวีละ20เต็มที่ก็คือ30แต่ว่าถ้าเรามาแปลเป็นขนมเงี้ยค่ะหวีนึงเนี่ยเราก็ได้ขนมมากกว่า30 บาทละมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเราก็อยากจะ แปรรูปแล้วก็ทำให้มันได้คุณภาพ ให้มันได้รสชาติที่เราทานแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อย ลูกค้าที่ทานของเราเราก็อยากจะให้เขารู้สึกว่ามัน โอเคนะมันราคาแบบนี้เนี่ยเป็นอินทรีย์แล้วก็ราคาอาจจะสูงกว่าท้องตลาดนิดหน่อย แต่รสชาติใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ติดใจ อันนี้ก็คือเป็นที่มาคือที่เราเริ่มมาแปรรูปกัน
ในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายนะครับ วันนี้ ในทางสถานีเองเนี่ยก็ได้มาสนับสนุนและส่งเสริมเรื่องของกระบวนการกลุ่มของ PGS ให้กับกลุ่มอำเภอเวียงป่าเป้านะครับเนาะโดยทางสถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายของเราเนี่ยก็ได้ สนับสนุนเรื่องของปัจจัยการผลิตนะครับ เช่นถังหมัก กากน้ำตาลสารเร่งพอดอเม็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสด ต่างๆครับที่จะให้ กลุ่มเพื่อนำไปปรับปรุงบำรุงดินครับทางในกลุ่มเอง ในส่วนพัฒนาเองก็มีโครงการที่จะ อบรมให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ กระบวนการ เกษตรอินทรีย์แบบ PGS นะครับเป็นประจำทุกปีครับซึ่งทางสถานีเนี่ยก็จัดอบรมและก็รับสมัครสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผมเป็นประจำทุกปีครับก็
ครับ
สถานีพัฒนาที่เชียงรายก็คอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับคอยสนับสนุนและช่วยเหลือในกลุ่ม PGS ของอำเภอเวียงป่าเป้าครับผม
เราจึงให้ความสำคัญกับเรื่อง ตัวเกษตรกรอย่างมากว่าเขามี ความรู้ความเข้าใจในการทำเกษตรอินทรีย์แค่ไหน มีใจรู้สึกชอบรู้สึกอยากที่จะทำแค่ไหนนะครับส่วนกระดุมเม็ดถัดไปที่ หลังจากที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับก็พยายามจะบอกว่า ให้สมาชิกเนี่ย สามารถที่จะพึ่งพาตนเอง ให้ได้นะครับ ในการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อน นะครับไม่ว่าจะการผลิตข้าวปลูกผักหรือว่าเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่ นะครับต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนที่จะ ไปทำอย่างอื่นนะครับ เราให้ความสำคัญของเรื่องการความมั่นคงทางอาหารนะครับ ส่วนกระดุมเม็ดที่3ก็คือเมื่อเราพึ่งพาตัวเองได้แล้วเนี่ยเราก็จะ หาเครือข่าย ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการทำเกษตรของเรานะครับแม้กระทั่งทีมงานผู้ร่วมงานเครือข่ายต่างๆนะครับรวมกลุ่มกันนะครับหลังจากรวมกลุ่มเนี่ยเราก็จะได้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้ของเราในการทำเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็เรื่องการตลาด มีการตลาดมีพี่เลี้ยงเข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากพด.จากสถานีพัฒนาที่ดินนะครับแล้วก็ในส่วนของอาจารย์มหาลัยต่างๆนะครับ ในกลุ่มสุดท้ายก็คือพยายามให้สมาชิกของเราเนี่ย มีแบรนด์สินค้าของตนเอง นะครับก็คือในเมื่อเรา มีใจทำเราทำอย่างสนุกสนานแล้วเรามีพึ่งพาตนเองได้แล้วเราก็สร้างรายได้นะครับเรารวมกลุ่มกันแล้ว สุดท้ายเราก็ต้องสร้าง แบรนด์สินค้าของแต่ละฟาร์มขึ้นมาครับ อันนี้คือเป็นการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มเราครับ